ตำรวจสภ.ทับทันจังหวัดอุทัยธานีพร้อมชุดสืบสวนและกู้ภัยเข้าตรวจสอบเหตุคนเสียชีวิตอยู่ภายในรถเก๋งบริเวณริมเขื่อนวังร่มเกล้าหมู่ที่สี่บ้านสำนักโกตำบลทับทันอำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานีเบื้องต้นในที่เกิดเหตุพบนายธนาเศรษฐ์ชัยประเสริฐอายุสี่สิบสี่ปีซึ่งเป็นสามีของผู้เสียชีวิตคือนางสาวสุภัตราเบียดตาคุอายุสามสิบเจ็ดปีใช้เตาอั้งโล่รมควันตัวเองเสียชีวิตอยู่ภายในรถเก๋งหมายเลขทะเบียนขอไข่งองูสามห้าหนึ่งจังหวัดนครสวรรค์ โดยนายธนาเศรษฐ์สามีของผู้ตายเล่าว่าภรรยาของตนทำงานอยู่ในจังหวัดนครสวรรค์และมีอาการเป็นโรคซึมเศร้าได้เคยพูดกับตนเองว่าหากตายไปไม่ต้องไปหาตามที่ไหนให้มาตามที่นี่โดยช่วงหลังมีปัญหาด้านการงานทำให้ภรรยาของตนมีอาการเครียดหนัก ซึ่งวันนี้ภรรยาได้กลับไปที่จังหวัดนครสวรรค์และไม่กลับมาที่บ้านกระทั่งเวลาสองทุ่มได้โทรหาก็ไม่รับสายกระทั่งช่วงสายวันเกิดเหตุตนได้ขับรถจักรยานยนต์ออกไปตามหาภรรยาที่เขื่อนที่เคยสั่งไว้ก็บอกพบว่าภรรยาของตนนั้นใช้เตาอั้งโล่รมควันภายในรถเสียชีวิตการเสียชีวิตในครั้งนี้ไม่ติดใจสาเหตุพร้อมกับขอร่างภรรยาไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป สำเนาทองศรีรายงาน นายสมคิดจันทมฤกผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีพร้อมด้วยพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีนางสาวสง่าตาทองผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดปทุมธานีร่วมกันปล่อยแถวบิ๊กเดย์โค้งสุดท้ายการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีซึ่งจะมีการเลือกตั้งในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้ที่อาคารโดมอเนกประสงค์โรงเรียนปทุมวิไลอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีกล่าวว่าการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีซึ่งจะมีการเลือกตั้งในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้มีความสำคัญต่อพี่น้องชาวจังหวัดปทุมธานีทุกคนที่ต้องไปทำหน้าที่เพื่อมอบอำนาจอธิปไตยของประชาชนด้วยการเลือกผู้แทนไปทำหน้าที่ในการปกป้องผลประโยชน์ดูแลทุกสุขของชาวจังหวัดปทุมธานีดังนั้นการเลือกผู้แทนที่ดีมีความซื่อสัตย์และเห็นแก่ประโยชน์ของส่วนรวมประชาชนให้เข้ามาทำหน้าที่จะทำให้การใช้งบประมาณทุกบาททุกสตางค์ที่มาจากภาษีของประชาชนถูกนำไปใช้กับประชาชนได้อย่างเต็มที่ สนชัยใกล้แก้วรายงาน พระวินัยสาธรเจ้าคณะจังหวัดอุตรดิตถ์พิษณุโลกเจ้าวัดวัดพระแท่นศิลาอาสน์พระอารามหลวงเป็นประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมด้วยนายพัชรเศรษฐ์บุญสิริสาริธารองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ประธานฝ่ายฆราวาสร่วมกันแถลงข่าวการจัดงานนมัสการพระแท่นศิลาอาสน์ประจำปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีรองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์วัฒนธรรมจังหวัดอุตรดิตถ์ร่วมกันแถลงข่าว โดยการจัดงานนมัสการพระแท่นศิลาอาสน์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สามสิบ มกราคม จนถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นี้ บริเวณวัดมณฑลพิธีหน้าวิหารหลวงพระแท่นศิลาอาสน์พระอารามหลวง เชื่อมโยงไปถึงวัดพระเยี่ยมพุทธบาทยุคนและวัดพระนอน เพื่อเป็นการสืบสานรักษาประเพณีการบูชาพระแท่นศิลาอาสน์ในวันเดือนเพ็ญเดือนสามของทุกปี เพื่อเป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนา และเพื่อการส่งเสริมการท่องเที่ยวสร้างรายได้กับประชาชน ชุมชน และจังหวัดอุตรดิตถ์ ภายในงานมีกิจกรรมการกราบนมัสการพระแท่นศิลาอาสน์พระยืนและพระนอนและบริเวณสามวัดเชื่อมโยงกัน การแสดงศิลปวัฒนธรรมสมโภช การกวนพุทราแขวนบาตร การถือศีลปฏิบัติธรรม การทำบุญตักบาตรพระร้อยรับอรุณ และการเวียนเทียนพระแท่นศิลาอาสน์เนื่องในวันมาฆบูชาในวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ นอกจากนี้มีการประกวดแข่งขันทางวัฒนธรรม มีร้านค้าที่เป็นสินค้าพื้นถิ่นและอาหารทั่วภาคเหนือกว่า สองพัน ร้าน โดยพิธีเปิดงานในวันที่ สามสิบ มกราคม จะมีขบวนเทิดพระเกียรติ เครื่องสักการะขบวนศิลปวัฒนธรรมจากทั้ง เก้า อำเภอ ขบวนนางรำฟ้อนถวายพระแท่นศิลาอาสน์กว่า หนึ่งพันห้าร้อย คนด้วย นาคาคารดำ รายงาน กลุ่มอนุรักษ์ตะเกียงเก่านำตะเกียงเก่าโบราณมาประกวดตะเกียงเชียงดาวแคมป์ครั้งที่หนึ่ง โดยมีประชาชนชาวจังหวัดนครนายกและจังหวัดใกล้เคียงที่เป็นกลุ่มอนุรักษ์ตะเกียงนำตะเกียงเก่าโบราณมาประกวดกันอย่างคึกคักบริเวณอ่างเก็บน้ำคลองโบสถ์ตำบลเขาพระอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก ซึ่งมีบรรดาวัยรุ่นและประชาชนทั่วไปแห่เข้าชมกันเป็นจำนวนมาก ภายในงานจะมีจุดบริการซ่อมตะเกียงที่ชำรุดให้ฟรี กิจกรรมการแคมปิ้ง การประกวดตะเกียงโบราณเก่าที่มีอายุตั้งแต่ ห้าสิบ จนถึง หนึ่งร้อย ปี ซึ่งเป็นตะเกียงโบราณที่หาดูได้ยากในยุคปัจจุบัน ด้านพันโทอภิเดชแก้วกระจาย ประธานชมรมคนรักตะเกียง โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าเล่าว่า การจัดกิจกรรมในครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกและเปิดให้เข้าชมฟรี เพื่อให้น้องๆวัยรุ่นยุคใหม่ได้เห็นและศึกษาตะเกียงโบราณที่หาดูได้ยาก แทบไม่น่าเชื่อว่าจะมีคนเข้าร่วมงานมากขนาดนี้ ภายในงานมีการสาธิตในการจุดตะเกียงเก่าโบราณ มีตะเกียงโบราณตั้งแต่อายุ ห้าสิบถึงร้อย ปี ตั้งแต่รุ่นแรกๆจนถึงปัจจุบัน ที่หลายต่อหลายคนนำมาใช้ในการตั้งแคมปิ้งในปัจจุบัน ในงานก็ยังมีกลุ่มคนรักตะเกียงที่มาจากหลายจังหวัดที่ชื่นชอบในการอนุรักษ์ของเก่าและมาร่วมงานด้วย ที่สำคัญอยากให้น้องๆเพื่อนๆพี่ๆ รวมถึงพี่น้องประชาชนทุกคนที่เข้ามาในงานนี้ ร่วมกันสืบสานของเก่าที่เคยใช้กันมานาน เพื่อให้มันมีชีวิตและมีแสงกลับขึ้นมาอีกครั้ง ในระเบิดมงคลกิติการ รายงาน